สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราจะมาเรียงไทม์ไลน์การต่อสู้ของสุคุนะกับนักคุณไสยกันนะครับซึ่งบอกเลยว่ากว่าจะล้มสุคุนะได้ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนเพราะทางฝั่งนักคุณไสยก็เตรียมแผนการกันมาเป็นอย่างดีก่อนจะลงสนามสู้กับสุคุนะซึ่งก่อนที่ศึกการต่อสู้จะเริ่มขึ้นทั้งสองฝั่งก็ได้แยกย้ายกันไปเตรียมตัวสุคุนะก็ได้ไปตามหานิ้วทั้งหมดมากินซึ่งสุคุนะได้กินนิ้วไป19นิ้วพร้อมกับร่างมัมมี่ของเขาส่วนทางฝั่งนักคุณไสยก็ได้ฝึกวิชาพลังอะไรกันซึ่งใครที่มีจุดอ่อนตรงไหนก็ฝึกตรงนั้นนะครับโดยพวกเขาได้ทำการฝึกแบบสลับวิญญาณซึ่งการฝึกแบบสลับวิญญาณเป็นอาคมของอุยอุยนะครับที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายสามารถสลับร่างกันได้ทำให้ฝั่งนักคุณไสยแข็งแกร่งขึ้นแบบก้าวกระโดดโดยใช้เวลาแค่เดือนเดียวเท่านั้นก่อนลงสนามจริงโดยเริ่มแรกก็ให้โกโจลงไปต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับสุคุนะเป็นการวัดกันไปเลยว่าใครเจ๋งกว่ากันถ้าโกโจชนะทุกอย่างก็จบแต่ว่าถ้าเกิดโกโจแพ้ก็ยังมีแผนสำรองที่ทางฝั่งนักคุณไสยเตรียมเอาไว้ถามว่าทำไมถึงไม่ลงไปสู้ลุมสุคุนะพร้อมกับโกโจเลยคำตอบก็คือมันจะทำให้โกโจไม่สามารถใช้พลังแบบเต็มที่ได้เพราะว่าอาจจะโดนลูกหลงนะครับดังนั้นทางที่ดีปล่อยให้โกโจสู้แบบตัวต่อตัวไปเลยจะดีที่สุดซึ่งการต่อสู้ของโกโจกับสุคุนะก็เรียกได้ว่าดุเดือดแล้วก็สูสีกันมากๆทั้งสองคนต่างผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบแต่ว่าพอสู้ไปเรื่อยๆระยะยาวดูเหมือนว่าโกโจจะเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าสุคุนะดวลอาณาเขตกับโกโจผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะแต่ในที่สุดโกโจก็สามารถเอาชนะได้ใช้อาณาเขตพื้นที่ไร้มาตรโจมตีเข้าสู่สมองของสุคุนะทำให้สมองของสุคุนะรวนและไม่สามารถใช้อาคมย้อนกลับได้ซึ่งการโจมตีครั้งนี้ของโกโจเรียกได้ว่าส่งผลกระทบต่อสุคุนะจนถึงในตอนที่สู้กับพวกยูจิถ้าเกิดว่าไม่มีการโจมตีนี้ของโกโจ nerf สุคุนะไว้สุคุนะอาจจะเอาชนะฝั่งนักคุณไสยไปแล้วก็ได้ตอนที่สุคุนะถูกโกโจใช้อาณาเขตเล่นงานเข้าที่สมองในตอนนั้นโกโจเหมือนกำลังจะเป็นฝ่ายชนะแล้วแต่ทว่าในตอนนั้นมโหรากาก็ได้โผล่ขึ้นมาแล้วก็ได้ช่วยสุคุนะออกมาจากอาณาเขตของโกโจและหลังจากนั้นสุคุนะก็เริ่มใช้วิชาเงา10ชนิดของเมงุมิในการสู้กับโกโจโดยเฉพาะตัวมโหรากาที่สามารถปรับตัวเข้ากับอาณาเขตของโกโจได้สำเร็จทำให้อาณาเขตของโกโจไม่สามารถโจมตีมโหรากาและสุคุนะได้และสุคุนะก็เริ่มใช้มโหรากาปรับตัวเข้ากับมุกเกนของโกโจระหว่างการต่อสู้แต่โกโจก็ดูเหมือนจะเป็นฝั่งที่เหนือกว่าอยู่ดีนะครับซึ่งในตอนนี้ทั้งสุคุนะและโกโจเนี่ยบาดเจ็บที่สมองกันทั้งคู่นะครับแต่ทว่าในที่สุดโกโจก็ได้ทำการระเบิดมุราสกิออกมานะครับซึ่งการระเบิดมุราสกิครั้งนี้ของโกโจก็สามารถจัดการกับมโหรากาได้เรียกได้ว่าปรับตัวไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับส่วนสุคุนะก็ถูกมุราสกิของโกโจโจมตีจนหมดสภาพเช่นกันตอนนี้โกโจมั่นใจว่าตัวเองเป็นฝ่ายชนะแล้วเพราะว่าสุคุนะดูเหมือนจะไม่สามารถสู้ต่อไปได้แล้วแต่ทว่าในตอนนั้น ในช่วงที่โกโจกำลังมั่นใจว่าเขาเป็นฝ่ายชนะจู่ๆโกโจก็ได้ตัวขาดครึ่งและโกโจก็ได้ไปพบกับเพื่อนเก่าของเขาอย่างเกะโทซุงุรุจนในที่สุดเขาก็รู้ความจริงว่าเขาได้ตายไปแล้วนั่นเองนะครับซึ่งโกโจได้มีการบอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกเสียดายนะที่เขาไม่สามารถทำให้สุคุนะเอาจริงได้เลยส่วนทางสุคุนะที่ได้โจมตีโกโจจนตัวขาดครึ่งเนี่ยสุคุนะก็ได้มีการบอกนะครับว่าเขาอะต้องการพลังของมโหรากาเพื่อที่จะเอาพลังของมโหรากาเนี่ยมาปรับตัวเข้ากับมุกเกนของโกโจสุคุนะต้องการเรียนรู้การปรับตัวนั้นและเขาก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับเขาได้ขยายเป้าอาคมเป็นการโจมตีแบบผ่าโลกนะครับเป็นท่าที่สุคุนะเนี่ยใช้โจมตีฆ่าโกโจสามารถโจมตีทะลุมุกเกนได้ซึ่งก็ได้มีการบอกว่าท่าผ่าโลกาผ่าโลกของสุคุนะเป็นหนึ่งในวิชาขั้นสุดยอดของโลกคุณไสยเลยสุคุนะบอกกับโกโจว่าโกโจทำได้ดีมากเขาเนี่ยจะไม่มีวันลืมโกโจเลยหลังจากโกโจม่องเท่งไปแล้วก็ถึงเวลาที่นักคุณไสยคนอื่นๆจะลงสนามนะครับแผนต่อมาแผนที่2คือให้คาชิโมะฮาจิเมะลงสนามมาสู้กับสุคุนะแบบตัวต่อตัวเพราะว่าฮาจิเมะคือแบบวอนอยากจะสู้กับสุคุนะมากๆจริงๆเนี่ยอยากลงไปก่อนโกโจด้วยซ้ำแต่ทุกคนก็ห้ามเอาไว้นะครับบอกว่าให้อาจารย์โกโจลงไปเปิดงานก่อนซึ่งฮาจิเมะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถสร้างผลกระทบต่อสุคุนะได้เป็นอย่างมากเช่นกันโกโจสร้างผลกระทบต่อสุคุนะที่สมองใช่ไหมครับอันนี้คือหนึ่งจุดที่ทำให้สุคุนะอ่อนแอลงไม่สามารถใช้อาณาเขตได้อย่างพร่ำเพรื่อหรือว่าไม่สามารถรีดเร้นอาคมกลับมาได้แบบเต็มที่ตอนที่สู้กับฮาจิเมะฮาจิเมะก็สามารถทำให้สุคุนะอ่อนแอแล้วก็ถึงขั้นต้องกลายร่างนะครับฮาจิเมะเนี่ยเขาได้เปิดใช้อาคมของเขาซึ่งมันเป็นอาคมที่เหมือนเป็นการดึงเอาพลังจากอนาคตมาใช้นะครับคือใช้เสร็จเนี่ยฮาจิเมะมีโอกาสตายสูงมากแต่ว่าในระหว่างที่เขาเปิดใช้อาคมอยู่เขาจะเก่งแบบสุดๆไปเลยฮาจิเมะได้โจมตีสุคุนะเข้าไปเต็มๆจนสุคุนะต้องกลายร่างเป็นร่างสี่แขน2ใบหน้านะครับซึ่งการกลายร่างของสุคุนะเป็นเหมือนการรักษาร่างกายนะครับเพราะว่าโดนโกโจโจมตีสมองมาใช่ไหมครับไม่สามารถใช้อาคมย้อนกลับได้โดนฮาจิเมะโจมตีซ้ำเข้าไปอีกสุคุนะก็เลยต้องเปิดใช้การกลายร่างซึ่งได้มีคำอธิบายว่าสุคุนะใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็คือถ้าเกิดว่าหลังจากนี้สุคุนะโดนโจมตีจนร่างกายไม่แหลกเหลวไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยสุคุนะจะไม่สามารถใช้การกลายร่างแบบนี้ได้ก็เรียกว่าเหมือนเป็นไพ่ลับอันนึงของสุคุนะเหมือนกันนะครับที่มาเปิดใช้ตอนสู้กับฮาจิเมะอุราอุเมะก็ได้ทำการนำอาวุธไสยเวทชิ้นหนึ่งมาให้กับสุคุนะซึ่งมันมีชื่อว่าคามูโทเกะเป็นอาวุธไสยเวทที่โยโรสุเป็นคนสร้างขึ้นให้กับสุคุนะแล้วก็เป็นอาวุธประจำตัวของสุคุนะที่สุคุนะเคยใช้ในอดีตด้วยซึ่งฮาจิเมะก็พยายามสู้กับสุคุนะแต่ทว่าหลังจากที่สุคุนะกลายร่างเป็นสี่แขน2ใบหน้าแล้วฮาจิเมะก็ไม่สามารถทำอะไรได้โดนสุคุนะใช้ท่าผ่าโลกแบบเดียวกันกับที่ใช้กับโกโจโจมตีปิดชีพไปนั่นเองซึ่งร่างกายสี่แขน2ใบหน้าของสุคุนะถือว่าเป็นร่างที่สมบูรณ์แบบ perfect มากๆเพราะว่าสุคุนะมี2ปากปากบนกับปากล่างตรงท้องกับแขน4แขนนะครับแขน2แขนเนี่ยไว้ผสานอินปากอีกปากหนึ่งก็ไว้ท่องคาถานะครับทำให้สุคุนะสามารถทั้งผสานอินท่องคาถาแล้วก็ยังเหลือปากบนกับแขน2ข้างไว้ใช้สำหรับการต่อสู้จึงทำให้ร่างกายนี้ของสุคุนะนับได้ว่าเป็นร่างกายที่สมบูรณ์แบบที่สุดของนักคุณไสยเลยก็ได้แล้วเมื่อฮาจิเมะมองเท่งไปแล้วคราวนี้ก็ยูจิฮิกุรุมะคุซาคาเบะอิโนะลงมาลุมสุคุนะนะครับโดยแผนการนี้ก็คือจะให้ฮิกุรุมะกางอาณาเขตเพื่อที่จะลงโทษประหารชีวิตสุคุนะซึ่งก็เป็นไปตามนั้นนะครับเพราะว่าหลังจากที่ฮิกุรุมะกางอาณาเขตความผิดของสุคุนะมากมายก็เลยทำให้สุคุนะเนี่ยโดนโทษริบทรัพย์ประหารชีวิตนะครับแต่ทว่าการริบทรัพย์ที่สุคุนะโดนสุคุนะไม่ได้โดนยึดอาคมเทวคารแต่อาคมที่ถูกยึดไปคืออาคมจากอาวุธไสยเวทคามูโทเกะเลยทำให้ผิดแผนไปพอสมควรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดยึดอาคมเทวคารของสุคุนะได้การต่อสู้เนี่ยจะ easy มากๆแต่ก็ยังถือว่ามีโอกาสเอาชนะอยู่เพราะว่าในตอนนี้ฮิกุรุมะได้ดาบเพชฌฆาตมาแล้วเป็นดาบที่จะฟันดวงวิญญาณของสุคุนะเพื่อทำการประหารชีวิตและนี่ยังเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถแยกสุคุนะกับเมงุมิออกจากกันได้เพราะว่าดาบเพชฌฆาตของฮิกุรุมะที่มีโทษประหารชีวิตอยู่มันจะฟันเข้าที่ดวงวิญญาณและดวงวิญญาณที่มีความผิดก็คือดวงวิญญาณของสุคุนะดังนั้นแค่ดาบนี้แตะโดนสุคุนะแค่ทีเดียวสุคุนะก็จะพ่ายแพ้ทันทีแต่ว่าก็ไม่สามารถทำได้สำเร็จฮิกุรุมะก็ถูกสุคุนะฆ่าตายไปนะครับซึ่งฮิกุรุมะก่อนจะตายเนี่ยก็ได้ส่งดาบเพชฌฆาตไปที่ยูจิด้วยนะครับแต่ทว่าดาบเพชฌฆาตก็ได้สลายหายไปซึ่งมาจากการที่ฮิกุรุมะสิ้นใจนั่นเองหลังจากฮิกุรุมะออกจากการต่อสู้ไปแล้วยูตะก็ได้เข้าร่วมการต่อสู้ซึ่งจริงๆยูตะไปจัดการเคนจาคุมาก่อนหน้านี้นะครับตามแผนการเลยฆ่าเคนจาคุเสร็จยูตะจะรีบมาสู้กับสุคุนะต่อเคนจาคุที่ตายไปแล้วก็ได้ส่งมอบการหลอมรวมท่านเทนเกนมาให้กับสุคุนะสุคุนะที่ได้รับการสืบทอดการหลอมรวมเนี่ยสุคุนะคิดว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เขาจะมาเปิดการหลอมรวมเขาต้องการฆ่านักคุณไสยทุกคนให้หมดก่อนนะครับจากนั้นเขาค่อยเปิดการหลอมรวมแล้วค่อยสนุกกับเทนเกนเป็นรายต่อไปเมื่อยูตะกลับมาแล้วยูตะก็ได้กางอาณาเขตในทันทีอาณาเขตของยูตะมีความสามารถในการใช้อาคมที่เขาเคยก๊อปปี้มาทั้งหมดได้สุคุนะก็ถูกยูตะกับยูจิลุมในขณะที่อยู่ภายในอาณาเขตตอนนี้สุคุนะไม่สามารถกางอาณาเขตสวนกลับไปได้เพราะว่าอาคมของเขายังฟื้นมาไม่เต็มที่ยูตะได้เซอร์ไพรส์สุคุนะโดยการเปิดใช้อาคมเทวคารของสุคุนะโจมตีเข้าใส่สุคุนะซึ่งสุคุนะสงสัยเลยว่ายูตะสามารถใช้อาคมของเขาได้ยังไงยูตะเลยถามสุคุนะว่านิ้วสุดท้ายของแกน่ะแกหาไม่เจอใช่ไหมล่ะสุคุนะเลยมั่นใจว่าตอนนี้ยูตะได้ให้ริกะกินนิ้วสุดท้ายของเขาไป เพื่อก๊อปอาคมมาเป็นที่เรียบร้อย นอกจากยูตะจะเปิดใช้อาคมของสุคุนะได้แล้ว ตอนนี้ยูตะก็ยังใช้อาคมของนางฟ้าบันไดยาขอบโจมตีใส่สุคุนะในขณะที่อยู่ในอาณาเขต ซึ่งแน่นอนว่าเป็นการโจมตีเข้าเป้าแน่นอนสุคุนะโดนไปเต็มๆนะครับ เมื่อสุคุนะโดนโจมตีก็เลยเปิดช่องว่างให้ยูจิของเราเนี่ยเข้าไปสัมผัสดวงวิญญาณสุคุนะเพื่อไปปลุกให้เมงุมิได้สติกลับคืนมา แต่ทว่าเมื่อยูจิเข้าไปปลุกเมงุมิ เมงุมิกลับบอกยูจิว่าพอแล้วเขาไม่อยากมีชีวิตแล้ว เมื่อเมงุมิไม่ยอมตื่น มันก็ทำให้สุคุนะไม่ต้องมาพะวงว่าเมงุมิจะมายึดของร่างกาย และทางยูตะที่ทุ่มพลังทุกอย่างโจมตีสุคุนะไปแล้วก็ไร้ทางป้องกัน โดนสุคุนะใช้ท่าผ่าโลกแบบเดียวกันกับที่เคยใช้กับโกโจโจมตีเข้าไปเต็มๆนะครับ ซึ่งในภายหลังเนี่ยได้มีการบอกว่าการโจมตีนี้ที่สุคุนะโจมตีใส่ยูตะไปทำให้ยูตะร่างกายขาดครึ่งแบบเดียวกันกับโกโจเลย แต่ทว่าเมื่อยูตะโดนสุคุนะโจมตีอาณาเขตของยูตะแตกออกในตอนนั้นมากิก็ได้เข้าร่วมการต่อสู้เป็นคนต่อไปมากิได้โผล่เข้ามาภายในอาณาเขตโดยที่สุคุนะไม่รู้ตัวแล้วก็ได้ทำการใช้ดาบแทงเข้าไปที่กลางลำตัวของสุคุนะ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแผนการที่ทางฝั่งนักคุณไสยวางกันเอาไว้นะครับยูตะเนี่ยขยับอาณาเขตให้มาอยู่ในจุดที่มากิพร้อมเข้าโจมตี เมื่อยูตะไม่สามารถคงสภาพอาณาเขตของตัวเองได้แล้ว หรือคือต่อสู้กับสุคุนะไม่ไหวแล้วจะให้มากิเข้ามาโจมตีสุคุนะทีเผลอนะครับแล้วก็เป็นไปตามนั้นมากิสามารถเข้าไปแทงทะลุหัวใจของสุคุนะได้ ส่วนทางยูตะที่ถูกสุคุนะฟันตัวขาดก็ได้อุยอุยมาพาวาร์ปหนีไป และหลังจากนี้ก็จะเป็นการต่อสู้กันของมากิกับสุคุนะ สภาพสุคุนะตอนนี้ก็ไม่สู้ดีเพราะว่าถูกมากิแทงเข้าหัวใจแล้วก็ไม่สามารถรักษากลับมาได้ในทันทีนะครับเพราะว่าอาคมย้อนกลับกำลังค่อยๆฟื้นฟู มากิค่อนข้างมั่นใจว่าตอนนี้เธอเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าสุคุนะ ส่วนทางฝั่งฮาคาริที่กำลังสู้อยู่กับอุราอุเมะนะครับตอนนี้ฮาคาริก็สัมผัสได้ว่าสุคุนะมีกลิ่นอายที่เจือจางไปแล้วนะครับคือสัมผัสได้ว่าสุคุนะเหมือนกำลังจะแพ้แล้วนะแต่อุราอุเมะบอกว่าเนี่ยยังไม่ใช่พลังทั้งหมดของท่านสุคุนะนะพวกแกเนี่ยประเมินท่านสุคุนะต่ำไปตอนนี้ท่านสุคุนะยังไม่เอาจริงตอนนี้มากิคุซาคาเบะแล้วก็อิโนะได้เข้าต่อสู้ลุมสุคุนะซึ่งมากิจะเป็น main หลักในการเข้าสู้กับสุคุนะก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับสุคุนะได้พอสมควรนะครับถึงขั้นทำให้สุคุนะรู้สึกสนใจเพราะสุคุนะเนี่ยไม่เคยสู้กับคนที่มีร่างกายแข็งแกร่งแบบนี้มาก่อนนะครับสุคุนะคิดว่าตลอดที่ผ่านมาเขาสู้แต่กับคนที่มีไสยเวทแข็งแกร่งแต่ยังมากิเนี่ยเป็นพวกร่างกายแข็งแกร่งที่แท้จริงซึ่งมันเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าสนใจมากๆสำหรับสุคุนะแต่ก็นั่นแหละครับมากิซังก็ไม่สามารถเอาชนะสุคุนะได้สุดท้ายก็ถูกสุคุนะใช้โคคุเซนประกายแสงสีดำโจมตีเข้าไปเต็มๆจนหายออกไปจากการต่อสู้ซึ่งตอนนี้ทั้งมากิอิโนะแล้วก็ยูจินะก็ลงไป บาดเจ็บนอนกับพื้นหมดแล้วนะครับเหลือคุซาคาเบะเพียงคนเดียวที่ยังสามารถต่อสู้ได้อยู่ซึ่งคุซาคาเบะที่เห็นสุคุนะในตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าเขาจะเพ่นหนีไปดีหรือเปล่าแต่ว่ามาถึงขั้นนี้แล้วคงมีแต่ต้องลุยกับสุคุนะแบบตัวต่อตัวซึ่งก็ตามสภาพครับโดนสุคุนะฟันเดี้ยงลงไปนอนกับพื้นแต่ไม่ตายนะคุซาคาเบะรอดมาได้นะครับเพราะว่าในตอนนั้นอุยอุยน่ะพยายามเข้ามาช่วยคุซาคาเบะหนีไปนะครับแต่สุคุนะเห็นว่าอุยอุยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นตัวน่ารำคาญในครั้งนี้นะครับเพราะว่าใครบาดเจ็บนิดหน่อยอุยอุยก็จะมาพาวาร์ปหนีสุคุนะเลยพยายามจัดการอุยอุยนะครับแต่ทว่าในตอนนั้นมิเกลกับลาลูลูกน้องเก่าเกะโทซุงุรุก็ได้เข้าร่วมการต่อสู้นะครับเข้ามาช่วยชีวิตคุซาคาเบะกับอุยอุยเอาไว้ได้และตอนนี้มิเกลกับลาลูและมากิยูจิรวมถึงโจโซก็ได้ฟื้นฟูร่างกายตัวเองกลับมาพร้อมเข้าร่วมการต่อสู้อีกครั้งนะครับคราวนี้ก็คือลุมสุคุนะอีกรอบนึงแต่ทว่าก็เริ่มโดนสุคุนะเนี่ยใช้โคคุเซนโจมตีกระเด็นกันไปทีละคนทีละคนซึ่งทางยูจิก็เริ่มมีพัฒนาการให้เราได้เห็นนะครับตอนนี้เราเห็นยูจิมีการใช้ท่าเจาะโลหิตหรือว่าวิชาควบคุมเลือดออกมาได้ส่วนทางลาลูกับมิเกลเนี่ยก็กำลังจะถอนตัวออกจากการต่อสู้แต่ลาลูบอกว่าเขาอยากช่วยถึงที่สุดก่อนลาลูมีอาคมคือ Heart Cat นะครับก็คือเขาสามารถใช้มือวิญญาณเนี่ยจับหัวใจจับร่างกายของคู่ต่อสู้ได้ลาลูได้ใช้มือของเขาจับหัวใจของสุคุนะทำให้สุคุนะหยุดชะงักไม่สามารถขยับร่างกายและตอนนั้นมันก็เปิดช่องให้ยูจิสามารถใช้ประกายแสงสีดำโคคุเซนโจมตีใส่สุคุนะไปแบบเต็มๆการใช้โคคุเซนของยูจิในครั้งนี้เป็นการปลดปล่อยความสามารถที่ซ่อนเร้นของยูจิให้ตื่นขึ้นซึ่งยูจิหลังจากนี้จะดูสมเป็นพระเอกมากขึ้นนะครับก็คือเก่งขึ้นนั่นเองยูจิสามารถเปิดใช้งานอาคมเทวคารของสุคุนะได้ซึ่งก็มีคำอธิบายเล็กน้อยนะครับผมว่าสาเหตุที่เป็นแบบนั้นนั่นเป็นเพราะว่ายูจินะเป็นลูกของฝาแฝดสุคุนะพ่อยูจิเป็นฝาแฝดของสุคุนะในอดีตที่ตายไปแล้วกลับชาติมาเกิดใหม่เป็นพ่อยูจิแล้วเคนจาคุก็ไปแต่งงานด้วยสร้างยูจิขึ้นมาเพื่อจะให้มาเป็นภาชนะของสุคุนะการที่ยูจิกลายมาเป็นภาชนะของสุคุนะทำให้ยูจิได้ดูดซับพลังอาคมของสุคุนะมาและตอนนี้มันก็ได้ตื่นขึ้นนะครับยูจิสามารถใช้มันได้แล้วตอนนี้ยูจิก็เดินหน้าใช้ประกายแสงสีดำโจมตีใส่สุคุนะแบบรัวๆนะครับคือรัวจริงอ่ะคือแบบมากกว่า5ครั้งแน่นอนซึ่งสุคุนะที่โดนยูจิโจมตีปล่อยโคคุเซนมาอย่างต่อเนื่องตอนนี้เหมือนว่าสุคุนะจะเริ่มฟื้นฟูอาคมของเขากลับมาได้สุคุนะได้กลับมากางอาณาเขตอีกครั้งหนึ่งส่วนยูจิก็ได้ใช้อาณาเขตแบบย่อในการปกป้องร่างกายตัวเองนะครับซึ่งมีการบอกว่าอาณาเขตของสุคุนะในครั้งนี้จะสามารถอยู่ได้ใน99วินาทีซึ่งยูจิต้องสามารถทนมันให้ได้นะครับแล้วยูจิก็สามารถต้านมันได้นะครับถึงแม้ว่าจะโดนโจมตีจนขาขาดไปข้างแต่ว่าตอนนี้ยูจิสามารถใช้ไสยเวทย้อนกลับได้แล้วซึ่งเมื่ออาณาเขตของสุคุนะเหมือนจะหยุดลงไปแล้วยูจิคิดว่าตอนนี้เขาน่าจะเป็นฝั่งได้เปรียบแล้วแต่ทว่าเมื่ออาณาเขตของสุคุนะหยุดลงสุคุนะก็ได้โจมตีต่อด้วยท่าเตาเผานะครับหรือว่าท่าฟูกะธนูไฟของสุคุนะนั่นเองพี่ใหญ่โจโซ ได้เข้ามารับการโจมตีแทนยูจิโดยการสร้างเกาะเลือดโลหิตด้วยชีวิตของเขาแล้วก็สละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยเหลือชีวิตน้องชายของเขาอย่างยูจิแล้วเมื่อโจโซโดนฆ่าตายไปแล้วอาณาเขตสุคุนะหยุดลงตอนนี้โทโดก็ได้เดินเข้าร่วมการต่อสู้ซึ่งก่อนที่โทโดจะเข้าร่วมการต่อสู้โทโดก็ได้ใช้อาคมตบสลับของเขาเนี่ยสลับตัวพวกมากิที่อยู่ภายในอาณาเขตก่อนหน้านี้ออกไปก่อนแล้ว และเขาก็ได้เดินเข้ามาร่วมการต่อสู้เมื่ออาณาเขตหยุดลงยูจิที่เพิ่งเสียพี่ชายไปก็ไม่มีเวลาให้เสียใจได้ลุกขึ้นพร้อมผสานการต่อสู้กับโทโดเพราะว่าตอนนี้สุคุนะกำลังอยู่ในช่วงที่ไม่สามารถใช้อาคมได้เพราะว่าเพิ่งกางอาณาเขตเสร็จโดยโทโดเขาเสียแขนไปข้างหนึ่งใช่ไหมครับดังนั้นเขาไม่น่าจะสามารถใช้อาคมได้โทโดเนี่ยได้มีการใช้อุปกรณ์ไสยเวทชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งถอดแบบมาจากเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าไวบาสแลบเมื่อโทโดตบไวบาสแลบเขาก็จะสามารถสลับที่ระหว่างคนกับสิ่งของหรือคนกับคนได้อย่างที่อาคมของเขาเคยทำได้นั่นเองซึ่งเขาก็สลับยูจิเป็นการต่อสู้ผสานกันแบบที่เราเคยเห็นกันนั่นแหละพอยูจิกับโทโดร่วมมือกันเนี่ยก็ค่อนข้างสร้างความปั่นป่วนให้กับสุคุนะเป็นอย่างมากเพราะว่าสุคุนะไม่สามารถจับทางได้เลยสุคุนะโดนโทโดกับยูจิลุมโจมตีอัดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนในที่สุดยูจิก็สามารถใช้โคคุเซ็นโจมตีเข้ากลางลำตัวสุคุนะนะครับแล้วก็พยายามจะควักเอาหัวใจของสุคุนะออกมาแต่ทว่าในตอนนั้นสุคุนะก็ได้ทำการกางอาณาเขตอีกแล้วนะครับคือฟื้นฟูอาคมได้ไวมากเพราะว่าสุคุนะเนี่ยได้ใช้วิธีคล้ายๆกับของโกโจในการเหมือนทำลายสมองของตัวเองแล้วก็สร้างมันขึ้นมาใหม่เป็นการรีเซ็ตเพื่อใช้อาณาเขตแต่ทว่าในตอนนั้นเองโกโจซาโตรุก็ได้กลับมาเข้าร่วมการต่อสู้แต่ไม่ใช่โกโจตัวจริงนะครับเป็นโกโจเวอร์ชั่นยูตะนั่นเองยูตะก่อนหน้านี้ที่ถูกสุคุนะโจมตีจนตัวขาดครึ่งถูกอุยอุยย้ายไปที่ห้องผ่าตัดโชโกะที่รออยู่แล้วก็ได้ทำการผ่าตัดเหมือนสมองของยูตะเข้าไปในร่างโกโจแล้วยูตะก็ได้เปิดใช้งานอาคมย้ายร่างของเคนจาคุที่เขาได้ก๊อปปี้มาเพื่อเข้าไปอยู่ในร่างโกโจนะครับซึ่งนี่ก็เป็นแผนการที่ได้ตะเตรียมกันเอาไว้อยู่แล้วยูตะที่กลับมาในร่างของโกโจก็ได้กางอาณาเขตสู้กับสุคุนะพยายามเล่นงานสุคุนะในระหว่างที่อยู่ในอาณาเขตให้ได้มากที่สุดนะครับและเขาเนี่ยก็ต้องการจะใช้มุราสกิโจมตีใส่สุคุนะในระยะประชิดแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับเพราะว่ามันเป็นอาคมที่ใช้งานยากยูตะยังไม่ชินการโจมตีมันก็เลยระเบิดออกมาเป็นการโจมตีที่ล้มเหลวแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นการโจมตีที่ล้มเหลวแต่ว่าก็สร้างความเสียหายให้กับสุคุนะได้พอสมควรเมื่ออาณาเขตของยูตะพังลงไปแล้วตอนนี้ยูตะก็ไม่สามารถขยับร่างกายได้เพราะเหมือนอาคมย้ายร่างของเคนจาคุที่ยูตะเปิดใช้งานมันจะครบกำหนดแล้วเลยทำให้ยูตะในตอนนี้ออกจากการต่อสู้ไปอีกครั้งนั่นเองส่วนยูจิกับโทโด ก็ได้เข้าผสานกันสู้กับสุคุนะในทันทีเมื่ออาณาเขตของยูตะพังลง ซึ่งตอนนี้ยูจิได้ทำการใช้ท่าสะบั้นโจมตีใส่สุคุนะ ซึ่งท่าสะบั้นของยูจิสามารถโจมตีเข้าไปที่ดวงวิญญาณของสุคุนะได้นะครับ จนทำให้สุคุนะเนี่ยถึงกับอ้วกเป็นนิ้วออกมาเลย เพราะว่ายูจิเขาได้ทำการทำพันธสัญญาบางอย่างกับอาคมของเขาทำให้เขาสามารถโจมตีเข้าที่ดวงวิญญาณของสุคุนะได้ จึงทำให้ตอนนี้สุคุนะค่อนข้างระมัดระวังยูจิมากๆ จะปล่อยให้ยูจิใช้ท่าสะบั้นโจมตีเขาอีกไม่ได้ ส่วนทางโทโดตอนนี้ White Bar Slap ของโทโดก็เริ่มพังแล้วนะครับ แล้วก็อาคมเหมือนจะกำลังหมดโทโดเองก็กำลังถึงขีดจำกัด แต่ก่อนที่โทโดจะถึงขีดจำกัด ตอนนี้โทโดก็ได้ทำการตบ White Bar Slap เพื่อวาร์ปเอาตัวฮานะคุรุสุหรือว่านางฟ้าวาร์ปมาอยู่บนหัวของสุคุนะ จากนั้นก็ได้ทำการใช้บันไดยาขอบโจมตีเข้าใส่สุคุนะไปแบบเต็มๆ แต่ดูเหมือนบันไดยาขอบของนางฟ้าจะไม่สามารถทำอะไรสุคุนะได้มากนักนะครับ สุคุนะได้กระโดดขึ้นไปหาฮานะ แล้วก็ได้ใช้โคคุเซนโจมตีใส่ฮานะ แต่ทว่าโทโดได้สลับตัวเองกับก้อนหินมาป้องกันการโจมตีแทน แล้วก็ได้กระเด็นออกจากการต่อสู้ไปทั้งสองคน การต่อสู้ระหว่างสุคุนะกับนักคุณไสยในตอนนี้เหลือเพียง1ต่อ1นะครับ ก็คือยูจิกับสุคุนะ ยูจิได้เข้าฟาดฟันกับสุคุนะแบบตัวต่อตัว จนในที่สุดยูจิก็ได้ทำการกางอาณาเขตขึ้น ซึ่งเมื่อยูจิกางอาณาเขตเราก็จะเห็นสุคุนะกับยูจิได้วาร์ปมาที่เหมือนสถานีรถไฟแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นบ้านเกิดของยูจิก่อนที่ยูจิจะย้ายไปที่เซนได ซึ่งยูจิมีเรื่องอยากจะคุยกับสุคุนะนะครับ เรื่องที่ยูจิอยากคุยกับสุคุนะก็คือยูจิขอร้องให้สุคุนะเนี่ยกลับมาอยู่กับเขา ถ้าสุคุนะยอมกลับมาอยู่กับเขา เขาจะไว้ชีวิตสุคุนะ แต่คำพูดของยูจิเนี่ยเหมือนมันเป็นการดูถูกสุคุนะซะมากกว่าทำให้สุคุนะโกรธมากนะครับ บอกว่าแกกล้าดียังไงเนี่ยมาขู่ฉันแบบนี้ แต่ยูจิบอกว่าตอนนี้เขาสามารถฆ่าสุคุนะได้ทุกเมื่อ เหมือนว่าตอนนี้สุคุนะกำลังตกอยู่ในกำมือของยูจิ ซึ่งอาณาเขตของยูจิคิดว่านะครับมันไม่ได้มีการบอกมาอย่างเป็นทางการหรอก แต่คิดว่าน่าจะเป็นอาณาเขตแบบเดียวกันกับสุคุนะนั่นแหละ เมื่อสุคุนะไม่รับข้อตกลงของยูจิการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้น ยูจิกับสุคุนะเริ่มโจมตีแลกหมัดสวนกันไปกันมา และในระหว่างการต่อสู้วิญญาณของเมงุมิที่หลับไหลอยู่ก็ได้ตื่นขึ้น ได้มาขัดจังหวะการต่อสู้ของสุคุนะ จึงทำให้ยูจิสามารถต่อยใส่สุคุนะจนกระเด็นไปได้ ยูจิได้โจมตีสุคุนะจนท่าตะกร้าสารสุญญตาของสุคุนะแตกออก แต่เมื่อท่าตะกร้าสารสุญญตาแตกออกแล้วสุคุนะก็ได้โจมตียูจิสวนกลับไปนะครับ เราจะเห็นปลอกแขนของยูจิแตกออก และจากนั้นสุคุนะก็ได้กางอาณาเขตสวนใส่ยูจิ แต่ทว่าในตอนนั้นเราก็ได้พบนิ้วปริศนาโผล่ขึ้นมา แล้วก็ได้มีการเฉลยว่านิ้วนี้คือนิ้วสุดท้ายของสุคุนะ ยูตะไม่ได้กินนิ้วสุคุนะเข้าไป แต่นิ้วที่ยูตะให้ริกะกินเข้าไปคือนิ้วของยูจิ เลยทำให้ยูตะสามารถก๊อปปี้อาคมของสุคุนะได้ ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในแผนการที่คิดมาเพื่อหลอกแล้วก็ตลบหลังสุคุนะอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งสุคุนะมองไปที่นิ้วมือของยูจิข้างซ้าย และเห็นว่านิ้วมือยูจิมันหายไป2นิ้ว เขาเนี่ยได้ดึงนิ้วยูจิออกมานิ้วหนึ่งก็คือนิ้วก้อยแต่ตอนนี้นิ้วนางมันหายไปเลยทำให้สุคุนะรู้ได้ทันทีว่านิ้วสุดท้ายของเขายังไม่ถูกกินไปแล้วถามว่านิ้วสุดท้ายของสุคุนะอยู่ที่ไหนก็คืออยู่กับโนบาระนั่นเองนะครับตอนนี้โนบาระได้ฟื้นขึ้นมาจากความตายตื่นขึ้นมายังไม่ถึงชั่วโมงเลยมาตอกนิ้วสุคุนะโจมตีเข้าดวงวิญญาณของสุคุนะไปแบบเต็มๆนะครับซึ่งสุคุนะที่กำลังสู้กับยูจิอยู่พอโดนตอกวิญญาณเนี่ยก็ถึงกับไปไม่เป็นอาณาเขตที่กำลังจะกางสวนยูจิไปเมื่อกี้ก็หยุดชะงักไม่สามารถกางได้ยูจิที่เห็นแบบนั้นก็รู้ได้ทันทีเลยว่าตอนนี้โนบาระกลับมาแล้วและตอนนี้เราก็จะเห็นอาณาเขตยูจิทำงานใช้ท่าสะบั้นโจมตีใส่สุคุนะแบบรัวๆนะครับซึ่งเป็นการโจมตีเข้าที่ดวงวิญญาณแบบเต็มๆส่วนสุคุนะก็สู้ขาดใจเหมือนกันเพราะสุคุนะมองว่ายูจิในตอนนี้เองก็กำลังจะหมดพลังเหมือนกันแต่ดูเหมือนยูจิจะเป็นฝั่งที่ได้เปรียบนะครับยูจิได้ชาร์จพลังทั้งหมดของตัวเองแล้วก็ได้บอกสุคุนะว่าสุคุนะมาจบเรื่องราวคำสาปทั้งหมดนี้กันเถอะแล้วก็ได้ทำการปล่อยหมัดโคคุเซนประกายแสงสีดำต่อยใส่สุคุนะไปเต็มๆนะครับผมเมื่อยูจิปล่อยโคคุเซนใส่สุคุนะไปแล้วตอนนี้อาณาเขตของยูจิก็ได้แตกออกส่วนสุคุนะก็ถูกยูจิต่อยจนวิญญาณเนี่ยหลุดออกมาจากร่างเมงุมิซึ่งวิญญาณสุคุนะจะไม่หลุดออกมาจากร่างเมงุมิเลยถ้าเกิดว่าเมงุมิไม่ตื่นขึ้นแต่ว่าตอนนี้ตัวเมงุมิเองที่เป็นวิญญาณที่หลับไหลไปก่อนหน้านี้ก็ได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีความปรารถนาว่าอยากจะกลับมามีชีวิตใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นดูอีกสักครั้งก็เลยทำให้สุคุนะถูกยูจิกระชากวิญญาณออกมานะครับซึ่งเราก็จะเห็นซากของสุคุนะที่ถูกกระชากออกมากำลังสลายหายไปก่อนที่สุคุนะจะหายไปยูจิก็ได้เข้าไปพูดกับสุคุนะประมาณว่าฉันกับนายเนี่ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละสุคุนะพวกเราเนี่ยลองมาอยู่ร่วมกันอีกสักครั้งดูไหมถึงแม้จะไม่มีใครเข้าใจนายแต่ว่าฉันน่ะก็เข้าใจนายนะเพราะพวกเราเนี่ยเป็นพวกที่ต้องแบกรับคำสาปมาตั้งแต่เกิดโดยที่ไม่รู้ตัวแต่ฉันน่ะโชคดีที่ฉันมีปู่อ่ะคอยยับยั้งฉันไว้คอยชี้ทางที่ดีให้กับฉันแต่นายเนี่ยคงไม่มีใครเลยใช่ไหมล่ะบางทีเราเนี่ยอาจจะอยู่ร่วมกันได้นะโดยที่ไม่ต้องไปสาปแช่งใครอีกและเมื่อยูจิพูดจบตอนนี้สุคุนะก็ได้สลายหายไปหรือว่าตายไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับอันนี้คือตายจริงจุดจบของราชาคำสาปสุคุนะที่สู้มาตลอดโดนโนบาระตอกวิญญาณไปทีหนึ่งกับยูจิต่อยเข้าวิญญาณกระชากวิญญาณออกมาจากร่างเมงุมิบวกกับเมงุมิตื่นขึ้นมาอยากมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเลยทำให้สามารถจัดการกับราชาคำสาปสุคุนะได้นะครับยืนยันจากอุราอุเมะลูกน้องของสุคุนะที่สู้กับฮาคาริอยู่อุราอุเมะบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างมันจบแล้วแต่อย่าได้ใจไปพวกแกน่ะไม่ได้ชนะท่านสุคุนะเพราะว่าพวกแกแข็งแกร่งกว่าแต่เป็นเพราะว่าท่านสุคุนะอยู่ในร่างอวตารเท่านั้นถ้าเกิดว่าพวกแกไปเกิดในยุคเดียวกันกับท่านสุคุนะเมื่อพันปีที่แล้วพวกแกไม่มีชีวิตรอดแน่อุราอุเมะก็ยืนยันคำเดิมว่าถึงแม้สุคุนะจะพ่ายแพ้แต่ว่าสุคุนะก็ยังคงไม่เอาจริงนั่นเองแต่คือสุคุนะแพ้จริงนะครับเพราะว่าอุราอุเมะบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างมันจบแล้วและเมื่อเธอรู้ว่าสุคุนะแพ้แล้วก็ได้สลายร่างกายตัวเองหายไปพร้อมกับสุคุนะแล้วก็เป็นอันจบการต่อสู้ ระหว่างนักคุณไสยกับราชาคำสาปสุคุนะนะครับเป็นการต่อสู้ที่เรียกได้ว่าเกือบทั้งเรื่องมารุมสุคุนะเพียงคนเดียวเข้ากันมาทีละคนแล้วก็โดนอัดเละเทะกันไปทีละคน2คนซึ่งอย่างที่เห็นว่าเส้นทางกว่าจะปราบสุคุนะได้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับมันมีทั้งแผนการที่พวกนักคุณไสยวางกันเอาไว้แผน A แผน B แผน C อะไรแบบเนี้ยนะครับก็พอมารวมๆกันก็เลยเป็นฝ่ายที่สามารถเอาชนะไปได้นั่นเองซึ่งเอาจริงๆการสูญเสียจากการต่อสู้กับสุคุนะก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับคนที่เรารู้ว่าตายแน่ๆมีโกโจซาโตรุฮาจิเมะฮิกุรุมะแล้วก็โจโซอันนี้คือตายแน่นอนนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยคิดว่าน่าจะบาดเจ็บซะเป็นส่วนใหญ่มากกว่าซึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปสรุปการต่อสู้ทั้งหมดของนักคุณไสยกับสุคุนะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ